สำหรับ ทีมต่อไป เป็นทีม ผู้ชาย Next Gen ค่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวรู้พี่ม้าเดี๋ยวรู้
ไม่ไม่คือคือคือผมว่ากติกามันไม่ค่อยแฟร์ไปนิดนึงแบบแบ่งถ้าแบ่งทีมอย่างเงี้ยคือมัน
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
รู้อยู่แล้วปะ และและไอเนี้ย
และแน่นอนว่าทีมสุดท้ายก็คือ ทีมผู้หญิง
รวมกันเราอยู่
และ สำหรับทีมผู้ชาย First Gen เป็นทีมสี สีสี อยากได้สีอะไรฟ้า อยากได้สีอะไร อยากได้สีอะไร สีม่วงค่ะ ไม่หวัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น และ ทีมผู้ชาย Next Gen อยากได้สีอะไร สีอะไรสีส้มค่ะ ซึ่งนั่นทำให้ผู้หญิงทั้งหมดเป็นสี
การแบ่งน้องๆทั้งสามสิบคนนี้ออกเป็นกลุ่มต่างๆสามกลุ่มเนี่ย ผมผมคิดอยู่นานมากเลยนะว่าจะแบ่งยังไงดีพยายามหาวิธีการแบ่งน้องๆ ออกเป็นกลุ่มต่างๆให้มันแตกต่างจากที่ผ่านมาตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเกมมันจะมีความยุติธรรมไหมน้องผู้หญิงจะจะจะแข่งกับน้องผู้ชาย ได้อย่างสูสีหรือไม่เสียเปรียบหรือเปล่ากลุ่มผู้ชายด้วยกัน มันจะสู้กันไหวไหมเพราะว่ากลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์สูงอีกกลุ่มหนึ่งก็เหมือนเป็นเด็กที่อาจจะ ไม่มี วุฒิภาวะหรือประสบการณ์แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอคิดแบบนี้แล้วมันมันเป็นภาพที่น่าสนใจเราจะหาเกมยังไงให้มันแมทกับ กับการแบ่งกลุ่มแบบนี้ดี
เมื่อทั้งหมดได้สีแล้วได้ทีมแล้ว เดี๋ยว หลังจากนี้นะคะเราจะให้แต่ละทีมเลือกหัวหน้าทีมมาหนึ่งคน เลือกมาเลยเลือกเลยเลือกหัวหน้าทีมมาหนึ่งคนเลย
หรือว่าหัวหน้าทีมเรา
ไม่ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุด
แข็งแกร่งที่สุดในทีมเอางี้เอางี้ ขอบคุณครับตัวแล้วกันเพราะว่าตัวเนี่ยแข็งแกร่งสุดทุกคนเคารพตัวสุดโอเคป่ะ
ฉะนั้นขอต้อนรับหัวหน้าทีมของเราตัว
อันนี้หัวหน้าทีมคือใครได้หัวหน้าทีมหรือยัง
หัวหน้าค่ะ
ตลอดทริป Frozen Hormones ทั้ง สาม ทีมจะต้องเล่นเกมแข่งขันกันเพื่อเก็บคะแนน และทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุด จะได้รับของรางวัลพิเศษไปเลย
นี่ March March
รู้สึกไงรู้สึกไง
คือมั่นใจมาก เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยโอ้โห เหมือนรู้จักนิสัยผูกพันแน่นแฟ้นกันมานาน
แพ้แล้ว เสียงนกเสียงกา
ใช่ แล้วก็สิ่งที่มั่นใจที่สองอ่ะ คือจะไม่มีคนทำทีมพัง เพราะว่าไม่มีไอ้แบงค์อยู่ในทีม อันนี้คือดีใจมาก
เดี๋ยวรู้
เอางี้ตัวบอกความมั่นใจที่มึงเป็นหัวหน้าทีมหน่อย
ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า
เข้มแข็งพูดแบบเข้มแข็ง
เราก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะใช่ไหม
เอาใหม่เสียงใหญ่กว่านี้
เราก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ
เสียงใหญ่ๆนิ่งๆสุขุม
เราก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าใครจะชนะ ขอแบบเศร้าๆเขาเศร้าๆด้วย
เศร้านิดนึง
เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าใครจะชนะ
ปิดด้วยยิ้มตอนท้ายปิดด้วยยิ้มตอนท้าย
เราชนะแน่นอน
ไม่เศร้าก่อนเศร้าก่อน
เศร้าก่อน
เศร้าก่อน
แล้วไล่ระดับเป็น happy
แล้วเขาก็เป็น happy ไปเรื่อย
ผมผมมอบหน้าที่พิธีกรครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อ
รู้สึกไงกับสีส้มครับ
ก็เราจะเอาธรรมะเข้าสู้นะครับ
คือถึงผมจะเป็นเป็น first gen ด้วยนะ เคยเล่นมาซีซั่นหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ใจผมอยู่ next gen นะครับ มั่นใจมากว่าทีมนี้จะชนะครับผมนี่ครับอย่างสกายนี่ครับ
ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
ใช่ ยังไงเราก็ win ครับ
ดูดูสมาชิกทีมก็ชนะอยู่แล้ว
รู้สึกไงที่แก๊งเรามีแต่ผู้หญิงนะฮะ
ดีค่ะ ผู้หญิงก็อยู่ผู้หญิงไง พลังผู้หญิงนี่เยอะนะจะบอกให้
สวยสุดในสามทีม
ทีมผู้หญิงมีอะไรจะข่มขวัญคนอื่นไหมคะ
ก็แบบว่า สวยสุด
ทีมเราคือเยอะสุดเลยนะ
จริงเหรอในสามทีมหมายถึงว่า
ปริมาณเยอะเรื่องเราจะแข่งชนะอะไรไปเราไม่รู้แต่เราเยอะไปก่อน
<laughs>
อ่ะฟังฟัง เมื่อชื่นชมเสื้อเสร็จแล้วหันมาฟังหน่อยเร็วสำหรับกิจกรรมแรกที่พี่เนย่าจะให้โจทย์ไปก็คือ ให้แต่ละทีมเนี่ยคิดชื่อทีมและคิดแฮชแท็กประจำทีม
ให้สมาชิกภายในทีม ช่วยกันคิดชื่อทีม และตั้งแฮชแท็กประจำทีม เพื่อใช้สำหรับเล่นเกมในทริป Frozen Hormones
และพี่จะขอคำตอบตอนเมื่อเราถึงญี่ปุ่นแล้วและขึ้นรถบัสกัน อยากให้ทุกทีมเอาชื่อมาส่ง
ไม่เอาไม่เอาคำว่า orange ได้ป่าวะ
ไม่เอา orange
ส้มเลยปะภาษาอังกฤษส้ม S O M
สารส้มสารส้ม
เออสารส้ม
ความเคลื่อนไหวเว้ย
เอ้ยเราต้องมารวมมือกันก่อนเอ้ยแล้วเราชื่อทีมว่าอะไรนะ
สารสารส้มส้มเราเราพูดเหมือนไม่มีเสียงหนึ่งสองสาม
อ่า
ความเป็นทีมเวิร์คครับ
โดยเจมส์เจมส์เซลฟี่
ใครเป็นหัวหน้าสีนี้ครับ
ผมเอง
แบงค์ครับ
ทำไมทุกคนถึงเลือกแบงค์ครับ
เออ นั่นสิ
มันไม่ได้เลือกหน้าด้านนี่ฮะ
หัวหน้าด้าน
ที่เลือกแบงค์เนี่ยคือส่วนใหญ่หัวหน้าต้องเป็นคนเจรจานะฮะซึ่งแบงค์เป็นคนที่ค่อนข้างมี skill ปากที่ดีครับส่วนเรื่องความคิดเนี่ยจะให้คนในทีมคิดนะฮะ
skill ปากคืออะไรครับ
ใช่ก็คือปากเสียงนะครับปากมากเราจะไปเราจะไปคุยแล้วก็แบบว่าแบบข่มขวัญทีมอื่นได้ ใช่
เฮ้ยพวก Next Gen ครับอย่าวุ่นวาย
ทำไมฮะ
ทำไมล่ะฮะ
ทำไมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน
ดูดิฮะ ซีซั่นสามยังไม่ทันเริ่มก็หาเรื่องรุ่นพี่ซะละ
skill ปากเราไม่มากแบงค์ skill ปากไม่มากวัดกันที่ผลงานดีกว่าพี่
ไอ้เมาฟอยเมาฟอยเมาฟอยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกกับเพื่อนร่วมทีม
จะมาเจอหัวหน้าสีเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรหัวหน้าเหรอ
ใช่
หัวหน้าปะเนี่ย
กระจอกใช่หัวหน้า
เดี๋ยวเจอหัวหน้าสีกู
หัวหน้ายังไม่อยู่ ไหนหัวหน้ายังทิ้งกลุ่มออกไปเลยดูดิ
หัวหน้า
หัวหน้าให้มันอยู่กับกลุ่มก่อนหัวหน้าให้มันอยู่กับกลุ่มก่อน
แค่แค่ดูหัวหน้าก็รู้แล้วอ่ะ
ครับผม
เออ หัวหน้าใช่ไหม
ดูหัวหน้ากู
เอาหน่อย
ใครเป็นหัวหน้าครับผม
แค่เห็นหัวหน้าก็แพ้แล้วเห็นไหม
ไม่ไม่เสียไม่อยากเสียเวลาคุยฮะ
แค่เห็นหัวหน้าก็แพ้แล้วเห็นไหม
ทีมเขาเหรอ
ทีมเราเลยแหละแพ้แน่นอนเลย
และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เหล่านักแสดงฮอร์โมนส์จะได้ออกเดินทางกันละ ซึ่งก่อนที่จะออกเดินทางก็ต้องมีการถ่ายรูปกันพอเป็นพิธีซะหน่อย
เอามือยังไงมือยังไงมืออย่างนี้อย่างนี้
จากนี้ไปมาดูกันซิว่าการเดินทางของเหล่านักแสดงฮอร์โมนส์ พวกเขาจะเจอกับอะไรต่อไป